หลวงปู่เทศเคยบอกเล่าแก่ศิษยานุศิษย์ฟังว่า เบื้องล่างแผ่นดินของจังหวัดหนองคายเป็นเมืองบาดาล ภายใต้วัดหินหมากเป้งแห่งนี้ลึกลงไปจะเป็นถ้ำที่พักของเหล่าพญานาคซึ่งเป็นโพรงถ้ำขนาดใหญ่โตมหึมา เป็นโพรงถ้ำที่ทอดทะลุถึงวัดพระพุทธบาทคอแก้งใกล้ๆวัดหินหมากเป้งอันเป็นรอยพระพุทธบาทองค์จริงอยู่ที่นั่น และโพรงถ้ำยังทอดทะลุไปโดยตลอดทั่วถึงกันทุกหนแห่งของอาณาบริเวณเมืองพญานาค ในวันดีคืนดีโดยเฉพาะวันพระ เหล่าพญานาคที่คอยพิทักษ์รักษาวัดหินหมากเป้งก็จะพากันขึ้นมาเฝ้าคอยรับฟังอรรถรสบทธรรมของหลวงปู่เทศเทศรังสีแถวแถวท่าน้ำบริเวณหินศักดิ์สิทธิ์3ก้อน ซึ่งหลวงปู่เทศเองก็ได้เทศนาโปรดพญานาคเหล่านั้นและท่านเองยังบอกเล่าว่าเคยลงไปพบพญานาคอยู่หลายครั้ง ที่วัดหินหมากเป้งแห่งนี้เคยมีบั้งไฟพญานาคปรากฏให้ได้เห็นในวันออกพรรษาซึ่งคนที่นี่เชื่อว่าเป็นดวงไฟที่พญานาคจุดขึ้นมาเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งวัดหินหมากเป้ง หลังจากหลวงปู่เทศละสังขาร ในวันประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพหลวงปู่เทศ ได้บังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้น โดยมีงูเหลือมงูหลามขนาดใหญ่หลายตัวปรากฏกายให้ผู้ที่มาร่วมงานได้พบเห็นณบริเวณใกล้ๆกับลานประกอบพิธี บรรดาผู้พบเห็นต่างโจทย์ขานกันไปต่างๆนานาถึงงูลึกลับเหล่านั้นว่า อาจเป็นตัวแทนของพญานาคที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในหลวงปู่ขึ้นมาร่วมประกอบพิธีพระราชทานเพลิงศพในวันนั้น